รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้มองมุมใหม่ Five Focus เราก็มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือหรือมจพซึ่งเป็นผู้บุกเบิกและคิดค้นนวัตกรรมถนนยางพาราดินซีเมนต์ที่มีความแข็งแกร่งและทนทาน เรามาฟังข้อดีจากศาสตราจารย์ดรสุชาติเสี่ยงฉินอธิการบดีกันค่ะว่าข้อดีของถนนยางพาราดินซีเมนต์มีข้อดีอย่างไรบ้าง เราไปฟังกันเลยค่ะ ท่านอธิการคะข้อดีของถนนยางพาราดินซีเมนต์นี้มีข้อดียังไงบ้างคะ
ครับเรื่องของถนนยางพาราซอยซีเมนต์นะครับก็มีข้อดีและเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรชาวสวนยางพารามากมายเลยนะครับถ้าเรามองถึงการยกระดับเพิ่มมูลค่ายางพาราให้ไปใช้ประโยชน์เป็นผลิตภัณฑ์ที่มูลค่าสูงขึ้นยางพาราซอยซีเมนต์นี่ครับก็เป็น Product อันหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่มาจากยางพารานะครับแล้วก็ส่วนผสมที่ทางนักวิจัยดร.รพีพันธ์แดงกันตีได้คิดค้นขึ้นมาแล้วก็สร้างนวัตกรรมอันนี้ขึ้นมานะมันทำให้เห็นว่าถนนยางพาราซอยซีเมนต์เนี่ยในเรื่องของคุณสมบัติของมันที่แตกต่างจากถนนธรรมดาก็ในเรื่องของการปลอดฝุ่นซึ่งตอนนี้เราที่ทราบอยู่ว่าเรื่องของมลพิษแล้วก็ในเรื่องของฝุ่นละอองนี่ค่อนข้างที่เยอะเกิดจากการจราจรการคมนาคมเพราะว่าในของทางหลวงเองเรื่องของสายชนบทต่างๆถ้าเราสร้างถนนยางพาราซอยซีเมนต์เนี่ยอันดับแรกเราก็จะเห็นว่าในเรื่องของการลดฝุ่นตรงนี้ก็จะมีส่วนช่วยได้มากในส่วนของคุณสมบัติอันต่อไปที่จะเป็นประโยชน์ต่อการคมนาคมก็ในเรื่องของการซึมไหลผ่านของน้ำก็ช่วยป้องกันคุณภาพของถนนให้มีระยะการใช้งานที่มากขึ้นส่วนของยางพาราเองเนี่ยนอกจากที่เราใช้ในการสร้างถนนยางพาราซอยซีเมนต์แล้วตัวนักวิจัยเองเนี่ยโดยการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเองก็ผลักดันให้นักวิจัยเนี่ยได้มีงานวิจัยต่อเนื่องนะครับเราก็ไม่ได้จบแค่ในการสร้างถนนยางพาราซอยซีเมนต์ในวันนี้เราก็จะพัฒนาคุณสมบัติให้มันดีขึ้นหรือต่อยอดผลจากยางพาราไปใช้ในผลิตภัณฑ์อย่างอื่น
ครับสำหรับงานวิจัยถนนยางพาราดินซีเมนต์นะครับจุดเริ่มต้นสำหรับพระจอมเกล้าพระนครเหนือเริ่มดำเนินการวิจัยในเรื่องของถนนยางพาราดินซีเมนต์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็อยู่ในห้องแลบประมาณ สอง ปีก็คือ ห้าเจ็ด กับ ห้าแปด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราเริ่มมีถนนต้นแบบเป็นถนนทดสอบจริงใช้งานจริงจนต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน ในครั้งแรกๆที่ได้ดำเนินการในโครงการวิจัยนี้พระจอมเกล้าพระนครเหนือมีจุดมุ่งหวังก็คือ หนึ่ง ต้องการการผลักดันการใช้ยางพาราภายในประเทศไทยให้มากขึ้นนอกจากนั้น ยังเป็นการยกระดับราคายางพาราให้เกษตรกรชาวสวนยางพารา เป็นการบริหารงาน เป็นการบริหารสต็อกยางพาราภายในประเทศให้มีความสมดุล และเพิ่มปริมาณการใช้ยางพาราในประเทศให้มากขึ้น ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่ามันมีถนนประเภทหนึ่งเราเรียกมันว่าถนนโพลิเมอร์ซอยซีเมนต์ซึ่งเป็นการใช้โพลิเมอร์มาปรับปรุงคุณสมบัติของดินแล้วก็ซีเมนต์จึงเป็นที่มาที่ไปของการทำถนนยางพาราดินซีเมนต์นะครับเป็นการใช้ยางพาราแทนโพลิเมอร์ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลที่ต้องการรักษาเสถียรภาพของราคายางภายในประเทศและมีการใช้ยางพาราในประเทศอย่างเป็นรูปธรรม งานวิจัยถนนยางพาราดินซีเมนต์ยังไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับยังมีงานวิจัยต่อเนื่องจากถนนยางพาราดินซีเมนต์เราต่อยอดนวัตกรรมเป็นในส่วนของบล็อกปูถนนอิฐปูถนนอิฐมวลเบาที่มีส่วนผสมของยางพาราที่มีคุณสมบัติพิเศษก็คือการป้องกันการซึมผ่านของน้ำได้ดีเมื่อมีการป้องกันการซึมผ่านของน้ำได้ดีจะทำให้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวได้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนอกจากนั้นก็ยังคิดในมิติอื่นๆในการต่อยอดในการแก้ปัญหาโรงงานยางพาราในส่วนของผลิตภัณฑ์ยางพารานะครับอาทิเช่นในโรงงานที่มีกลิ่นเหม็นเราทำในส่วนของระบบเพื่อให้โรงงานอยู่ร่วมกับชุมชนได้การทำนวัตกรรมใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นหมอนนวัตกรรมจากยางพาราหมอนปลอดเชื้อหรือหมอนพลังงานลักษณะของหมอนที่มีการปลดปล่อยรังสีฟาอินฟราเรดเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ดีซึ่งเป็นนวัตกรรมบางส่วนที่ออกมาจากศูนย์วิจัยนวัตกรรมยางพารามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือซึ่งเราจะไม่หยุดในการพัฒนาต่อเนื่องยิ่งขึ้นไปนะครับ
ชัดแล้วนะคะว่างานวิจัยยางพาราของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือจับต้องได้และนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆสำหรับวันนี้มองมุมใหม่ Five Focus ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ